ในขณะที่บางคนเห็นความสำคัญของน้ำเพื่อใช้เป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินวิถีชีวิต แต่ขณะเดียวกับบางคนเปรียบน้ำคือทุกลมหายใจของชีวิต เพราะภัยแล้งไม่ได้สร้างเพียงความแห้งแล้งหรืออากาศที่ร้อนเท่านั้น แต่นับเป็นบ่อเกิดแห่งภัยพิบัติและหายนะที่ล้วนส่งผลต่อทุกชีวิต ผลกระทบที่ยิ่งใหญ่จากไกล ค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ตัว จนในที่สุดก็ถึงตัวเรา
เจอกับวิกฤตภัยแล้งรุนแรงนะครับจากปรากฏการณ์เอลนิโญฮะนาข้าวเริ่มขาดน้ำแห้งตายครับ
เกิดไฟป่าบนภูเขาบริเวณบ้านศาลา
ค่าฝุ่น พี เอ็ม ยังอยู่ในระดับอันตรายหลายพื้นที่
จงอย่ารอให้ความเสียหายจากภัยแล้งทำลายชีวิต แต่จงร่วมปกป้อง ป้องกัน และเป็นส่วนหนึ่งที่จะสามารถลดความรุนแรงที่จะเกิดขึ้น หยุดทำลายสิ่งแวดล้อม ลดการใช้น้ำโดยไม่จำเป็น ละต้นเหตุการเกิดโลกร้อน วิกฤตภัยแล้งแก้ได้ ถ้าช่วยกัน